ครับเย็นๆครับมาดูตัว ไซนอส เอส เอส นะครับเบอร์ สี่พัน ครับของ Ryobi ครับ ครับดูสภาพภายนอกก่อนนะครับ
ไม่ไม่มีใครเก็บสไปซ์ไง
ครับ ดูภายนอกกันก่อนนะครับ
<laughs>
อ่ามาดูมาหมุนดูครับ ตัวนี้หมุนเดินหน้าไม่มีเสียงกันกลับนะครับ ครับเป็นรอก เหมาะกับทะเลตัวใหญ่ๆนะครับ เป็นรอกกาไฟนะครับ อ๋อผิดครับเป็นรอกคาร์บอนครับคาร์บอน spool คาร์บอนด้วยครับ ครับ นี่คลิกเสียง อ่าดูข้างในกัน เบรกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คลิกเสียงก็จะเป็นแกนพลาสติกนะครับ แกนพลาสติกเหนียว
โทษพี่โทษโทษโทษ
เบรกครับเบรก อ่า เบรกหนักๆเลยครับ ผมพยายามบิด เบรก หนักๆเลยครับ ตัวนี้ก็จะเอาไว้เล่นกับทะเลโดยเฉพาะนะครับเพราะว่ามันเป็นรอก คาร์บอน เกิดกันกลับครับกันกลับใช้ได้ปกติ
ไม่ได้ส่งเลย
นี่ครับ
ส่งนะ
ครับ ก็จะเป็นรอกคาร์บอนนะครับตัวนี้ ครับ สภาพก็ยัง สวยๆอยู่นะครับ งานทะเลเลยครับตัวนี้ ใหญ่ๆครับ แข็งแรงบึกบึนแน่นอนครับ งัดปลาใหญ่ได้เลยเหมาะมากครับ เล่นบึงก็เล่นได้นะครับ ตีออกอยู่แล้วครับ สายบึงก็เอาไปเฝ้าปลาใหญ่ได้นะ ตีออกสบายครับ ใส่คันทัก แปดฟุตขึ้นไป หมุนลื่น ไม่ขึ้นมือครับ ของเรียวบิ ไซนอต เขียนว่าเป็น ball bearing ครับ เป็นลูกปืนนะครับ ระบบลูกปืน แต่การกลับยังไม่ได้เป็นลูกปืนทางเดียวนะครับ ยังเป็นนก หัวนกสับอยู่นะครับ นะครับ สภาพครับ ครับ เปิดราคาไม่แพงเหมือนเดิมนะครับ สนใจก็มาคุยกัน roller หมุนนะครับ roller ใช้งานได้
ไม่เดิน มันเดินยังไง
พับแขน อ่า ดูพับแขน พับแขนได้ครับ ครับ ครับฝากไว้อีกหนึ่งตัวครับวันนี้ Ryobi Synos เอส เอส เบอร์ สี่พัน ขอบคุณครับ